ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่หลุยนะคะ แม่หลุยเพิ่นฝันโค้งสุดท้ายนะคะฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ให้ไปซื้อเนื้อนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะอ่าแม่หลุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไสมามื้อนี้มาสองรอบแล้วบ่เห็นแม่
ไปว่านเขา
อืมน้ำหลายบ่
บ่มีน้ำ
ว่านเป็นตมหรือเป็นพ่อ
ว่านเป็นผงเลย
อืม ดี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 
อืม
ว่านเองเฮ็ดเองเลยบ่แม่
ไปแต่ตีสี่พุ่น
แม่ผู้หนึงว่านปุ๋ยผู้หนึงว่านเขาบ่แม่เออดีดีดีซอยกันทำมาหากิน
พ่อใหญ่นั่นว่านปุ๋ย
มื้อนี้บ่รับงานใส่ว่านเขาเจ้าของ
ว่านเขาบ่รู้จังสิหลับ
มื้อวานนี่ได้ยินข่าวว่าไปกู้มัน
ไปคู่สองคนนี่เลยมันตายพ่อใหญ่นั่นจ้างสองคนหนึ่ง
เอาคือ
มันก็เน่าไป
เอ๊ะมันจังไรจ้างสองคน
โอ้ยเกล็ดไหลพุ่นแล้วมันต้องบ่มีมัน
เอา
มันเน่าหมด
อ๋อ
จังไหนจังกล้ารับงานเจ็ดไรสองคนเนาะเนี่ย
เอาเพิ่นก็ว่าอัน
อื
ใส่เทียงก็แล้วว่าซั่น
ม อืม เอ่อชิปแรกที่นนทิยามาตามแม่ลุย ไหนคุณลุง
เอานี่โชว์เลยนะ
อ่ะ
นี่ ที่มาตาม
เดี๋ยวหนู
แม่ลุยนะครับ
หนูเบิ่งน้ำนะ
ก็สิ
หนูบ่ได้เอาข้อมูลมา
เป็นตัวเลขนี่นะครับ คือเป็นทะเบียนรถของเพิ่นนะครับหนึ่งหกสามห้านะครับ
อืม
มาที่นี่เพิ่นก็คันตัดมันก็จะได้สามห้าห้าสามนะครับ ส่วนสองห้าห้าสองนี่เป็นเลขไอ้นั่นก่อนแม่
เลขมาก
เออเลขมักของ
แต่ว่าบ่ทันได้
เพิ่
เพิ่น
ฝันเด้
นลดลงมา
เออมาก
อืมเพิ่นลดเพิ่นลดจากทะเบียนรถมาเป็นสองห้าห้าสองนะครับ แล้วเพิ่นก็ให้ใส่สองสามสามสอง ใบอีกนะครับสามสองสองสาม นี่คลิปแรกนะครับคลิปแรกที่แอดมินมาตามแม่ลุยนะครับอืมได้ยินข่าวว่าเพิ่น
เห็น
ให้แนวทางไว้แล้วนะครับ เพิ่นก็มีความฝันอยู่นะครับส่วนมากก็ กันเฮาฝัน
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีกว่าสิได้มาตามอีกนะ
เกี่ยวกับ อืม เป็นความฝันนี่ ก็จะฟังความฝันเบิ่งนะครับ ว่าถ้าเทียเป็นโชคลาภนะครับ ก็จะเป็นการคล้ายๆกับว่าเฮาเสี่ยงเนาะ
แม่น
คล้ายๆกับเสี่ยงตัวเลขจังซี่นะ
แล้วหนูหลอกน้ำลุง
อืม
สองห้าเนาะเนาะ
อืม
ห้าสอง
บอกกับพ่อใหญ่นั่นอยู่เด้เอาข่อยคือฝันว่าคนเอาเงินไม่ข่อยเต็มมืออีกแล้ว
อ้าว เอา
อืม
ฝัน
บาดนี้
ฝันดีบ่แม่
ว่าเอาเงินมาให้
บาดนี้มื้อรุ่นมาอั่น ก็ฝันก่อนเพิ่นอีกคืนหนึ่งว่าเขาเอาเงินมาให้สามร้อย ไปซื้อเนื้อมาหมดเลยว่าซั่น
อืม
อื
ครับ
ม
เอ้าคือสิให้ซื้อหลายแทนเนื้อตั้งสามร้อย
ฝันคิวได้ย่ายนี่ก็ได้นั่งเทียก็ได้
อืม
มันก็
สิกินหมดติ
มันร่วมฝันมันก็ประกอบกันหลายอย่างเนาะ
ไปซื้อเลยกันบอกซื้อเขาวางสิล่ะในฝัน
อ๋อเขาจะเอาเงินมาให้ไปซื้อ
ผมพ่อถือมันก็จังถือได้เรียก
เออ
เนื้อ
ก็ได้ผมพ่อได้มันก็จังได้
โจกเบิ่งเอามีเงินสามร้อยดีซื้อเบิดเด้อว่าซั่นว่า เพิ่นว่าซื้อหมดสามร้อยเลยเนี่ยที่แรกคือแรกได้เงินเต็มนี่ล่ะ
อืม
เขามาให้เต็มมือนี่ล่ะ
อืม
อื
เอ้าคือเอาเงินมาให้ยายว่าซั่นว่าก็เลยอวยพรนั้นเป็นหลานเนาะ
ม
ให้ร้านถือเลขหลายๆเด้อหรือวางเสียวเงินมาย่ายให้หมานคือกันเด้อให้ถือหลายๆบาทเด้อพนวายหลานไอ้กวนนี่ละ
อืม ค่ะ
บาดนี้มื้อรุ่นมาเลยฝันต่อกันอีกว่าเขาเอาเงินมาไปซื้อเนื้อ
จ้า
ซื้อแจ็คสามร้อยพะนะเอาเงินอยู่ใส่สิมีพอสามร้อยจกเบิ่งมีอีดีสามร้อยเงิน ซื้อเบิดเลยพะนะ
มันโล มันโลหนึ่งบนนี้น่ะสามร้อยเนาะ
อื ม
ซื้อมาหมดเลยเด้อเงินมีเท่าไหร่พะนะเอา
ฝันว่าเขาจะเอาเงินมาให้ไปซื้อเนื้อ
อืม
เราก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งเนื้อบ่แม่
เออมีเงินอยู่หันจกมึงเอาคือว่าให้สามร้อยคือสิซื้อเบิดป้าสิกินหมดติเวนซื้อมาโลดพะนะในฝัน
อืม
มีอันมีบ่ละเงินว่าซั่นว่า มีบ่บูแล้วจบเบิ่งกันว่าซั่นว่านั่นล่ะซื้อเบิดสามร้อยลูกพะนะว่าพ่อเจ้าว่าเฮามีเงินจักบาทเอง
อืม
แห่งว่าบอกไปซื้อมาโลดสามร้อยพะนะ
อืม แต่ว่าจกลงไปก็มีสามร้อยอีหลี
อืม
มีเงินก็มีสามร้อยอยู่
บัดนี้ได้ไปซื้อเนื้อบ่
ว้าย
ไปในฝันไป
ได้ได้บ่เนื้อ
บ่ทันได้มาเสด็จขึ้นก้อนพ่อใหญ่นี่ปลุก
โอ้ได้ได้ไปอยู่
เงินก็ได้แล้วเขาสิให้ไปซื้อเนี่ยในฝัน
อืม
สิไปแล้วพ่อใหญ่นี่ได้ปลุก
อืม อันอันเว้าอยู่นี่ฝันสองคืนบ่แม่
เออขึ้นแรกเขาเงินมาให้เต็มมือนี่ล่ะ
เงินหยังเต็มมือน่ะ
เงินเป็นเงินเหรียญเป็นเงินใบเด้
ทั้งเงินเหรียญทั้งเงินใบ
ทั้งเงินเหรียญทั้งเงินใบ
อืม
ผู้ใดเหลามาให้แม่
ไอ้ควรนี่แม่หลานนี่แม่ลูกเมียปอน
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาเงินมา
อืม
เออบานทางไอเดียนเลยว่า
ให้
ป้าเราเงินมาให้ข่อยกับแบ่งบ่ทอกันให้ข่อยสี่สิบบาทนึงเจ้าได้บ่เต็มมือพะนะอีนั่นบอกกัน
อืม
คือปันบ่ทอกันหน่อยเอาควร
หลังจากปล่อยเลขลงที่หนูมาสัมภาษณ์แล้วเราก็ฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้เราเมื่อคืนที่สองก็ฝันว่าเขาเจ้าให้เอาเงินไปซื้อเนื้อ
อืมอืม อืม อืมได้เอาเงินนำเขาเจ้าไปดีโจกถุงเอาใส่ถุงให้เลยเด้อสั่นอยู่หันละสามร้อยพะนะ
ไปซื้อเนื้ออืมฝันดีเนาะ ที่เลขปล่อยลงน่ะเป็นเลขรถอ่าหนึ่งหกสามห้าเนาะแม่ก็ให้ตัด
นั่นล่ะบอกเลขละเลยมาฝัน
ตัดสามห้าห้าสาม
อืม
อืม
แล้วก็ลดลงมาเป็นสองห้าห้าสองกับสองสามสามสอง ส่วนตัวแม่ที่ให้ให้พวกหนูวงเนี่ยแม่ว่ามักสองห้าห้าสองเนาะจนปัจจุบันคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแม่ยังยืนยันตัวเก่าอยู่แมันบ่ค่ะแม่
เอาตัวเก่าล่ะเพราะว่าอันใดตัวเก่า
กับมักซุ่มเก่านี่แมันบ่ค่ะอืม
แต่ว่าผมมีตัวมักไม่เพิ่มอยู่เด้อ
ตัวใดลุง
ที่ว่าไปซื้อเนี่ยสามร้อย
เออ
ตกลงไปมีเงินสามร้อยผมก็จิตีสามศูนย์แล้ว
แม่
เพราะว่ามันอัน
มันมีอยู่ในถุงอยู่ไหม
ในฝันเขาเจ้าจังได๋หูเจ้าว่าเฮามี
แม่
อืม
เงินเสียดี
เออสะเพิ่มเพิ่มสามศูนย์เนาะสามศูนย์ศูนย์สามมันลุงหรือว่าเลขสามตัว
นะโค้งสุดท้ายเพิ่มสามศูนย์ ครับ สามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์หรือว่าใดลุง
นะเอาศูนย์สามสามศูนย์นี่แหละ
เพราะว่าเพิ่น
อืม
นะ
ว่าเอาไปซื้อหมดสามร้อยเด้อเด้อพะนะ
อ
อืม
ยามมื้อืยามมื้อคืนนี่เขาให้ที่แรกได้ได้เงินเหรียญก็เต็มอยู่
ม ตัวเพิ่มมันบ่ค่ะคุณลุง
เงินใบก็มีอีกนะ
แมนเพิ่ม
ก็เลยว่าแต่เก่ามันคือมันก็สิบ่ฝันดีสิ
แม่น
เพราะว่าน้ำซื้อเนี่ยหมดคืนนั่นแต่ว่าพ่อใหญ่นี่ปลุกทางไปอยู่วันเถอะ
อืม
ไปซื้อมาหมดสามร้อยเด้อพะนะเอาคือเจ้าเฮามีเงินสามร้อย
จำได้เมิดเนาะ
เงินแล้ว
อืม
ฝันอีหยังจำได้เบิด
ก็ก็ผมสิว่าเพิ่มสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย
อืม
เพราะว่าคันร่วมลงไปกับบีอีหลีเนาะ
อืม
แต่เก่ากันฝันเห็นเนื้อมันดีเด้เนาะ
ดี
ดีกันฝันเกี่ยวกับ
อืม
ฝัน
เนี่ย
เงินก็เต็มมืออยู่มันจนว่าล้นมือออก
กับเขาบ่เนี่ย
อ
ไม่เขาให้
โอ
ื
้
ม
จนว่าว่าไอเดียนั่นหมู่
ฝันดีแล้วแม่ฝันดีแล้วแนวนั้นฝันดีแล้ว
หมู่น้องว่า ปันเงินกับบ่ทอกันเพิ่นจนว่าล้นมือเฮาได้สี่สิบบาทของเพิ่นไอ้นั่นว่า
อืม
อืม
คือบ่ปันทอกันนี่ว่าจนว่าเหลียมือเขายังเอาใส่ให้อยู่แม่เงินไหม
จ้า
เงินจะว่าเต็มมือแล้วก็เงินใบเงินเหรียญเต็มอยู่ไหม
อืม
ขึ้นรุ่นมาเลยฝันว่าให้เขาเจ้าบอกไปซื้อเอาเนี่ยซื้อมาเหมือนโลเดอร์สามร้อยมาจกเอาเงินสามร้อยมีอีหลีตัวนี้
อื
อืม
ในฝันนี่
มฝันดีฝันดี
อืม ขึ้นไปแง่นี่เลยฝันว่าได้ไปแท่งให้ลูกละ
เออผัวกับเมียนอนนำกันต่างคนต่างฝันมีแต่คนฝัน
อืม
ฝัน
ดีๆเนาะ
อืม
อืม
ฝันมีแนวได้
บ่เคยฝันว่าได้ไปซื้อเอาเนี่ยเอาหยังดิ
ภูมิดีเนาะ จ้า
อืม แต่ว่าเงินได้รู้อยู่ฝันว่าเขามาให้นี่
อันถามย้อนหลังแม่เคยฝันลักษณะนี้ฝันว่าได้เงินแล้วแม่ถูกเลขบ่
ก็ถือว่าหันกับฝันหัวน่ะมันออกศูนย์เก้า
ค่ะ
เก้าศูนย์นั่นแหละมันออก หัวหัวฝันว่าเอาเงินมาให้เต็มมือน่ะบ่เป็นเต็มมือได้พญาสายเอาเงินมากองไว้ตัก
เงินหยัง
หัว หัวนั้นเป็นเงินใบลูกหัวนั้นลูกก็ถือห้าร้อยเงินพุ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันออกเก้าศูนย์ลางมันบ่ฮอดว่า
ค่ะ ค่ะ
เออ บัดนี้เล็บฝันอีหยังบูรอบว่าหันมันออกเก้าศูนย์บน
จ้ะ
เออฝันว่าพญาพรหมเพิ่นมาเลี้ยงหมดคืนหมดวันนั่นล่ะ
ค่ะอ๋อ
ไม่ว่ามันสิออกพศเกิดเจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ เลขออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์บนอืม
อืม ฝันว่าพ่อใหญ่เหนียวเงินมาถิ่มใส่นี่ป้ากูคือได้เงินหลายแต่แสดงว่ามันสิออกพศเกิดกูได้ว่าได้โทรไปบอกลูกยุ่งเทียบ
แม่นอีหลี
มันเลยถือว่านั้นเจ็ดหรือแปดหมื่นนะ
อืม อืมลูกใจใหญ่เนาะแม่เนาะลูกลูก
ลูกชาย ลูกชายไง
อืม
คนซื้อหลาย
แล้วถือลอตเตอรี่
อ๋อแม่เคยฝันลักษณะนี้มีคนเอาเงินมาให้นี่คือเลขเขา
อืม
แต่ว่าเนื้อนี่บ่เคยบ่แม่
บอหัวก็ฝันนี่แหละแต่
อืม
บอแต่เก่าๆเคยฝันอยู่ว่าเขาเนื้อมาตากไว้เต็มหลังคาแต่กี่ตากเด้
อื
ค่ะ
จนว่าเหลียเงี้ยมันออกวันนั้นมันออก
ม
หนึ่งศูนย์หกมันบอก
มันออกเลขบ้านสาม
ครับ
เออ
ตัวเลขบ้านแม่จะเป็นหนึ่งหกศูนย์
เออ
แล้วมันออกหนึ่งศูนย์หกป้าสุดยอด
เออถือทั้งสองเทียเด้ถือโต๊ดเด้
โอ
อัน้ฝันว่าคนเอาเนื้อมาตากหลังข้างวันนั้นแม่ได้หลายปานใด
เป็นสั่นเลย
งวดนั้นถือโต๊ด
นั่นเราได้จะ
ก็สามสิบบาทก็ได้
อืม
โอ้โหสามสิบ
สองโตอีก
อ๋อ
บาทอืม
แต่ว่ามันเขียนสองเทียเด้ หนึ่งศูนย์หกแล้วก็มาเขียนหนึ่งศูนย์หก
โอ้ได้โต๊ด
อืม
ได้สามเทียแต่ว่าตัวละสามสิบบาทมันเขียนไว้สุมองไหมมันหลง
เลข เลข
อืม
เลขออกหนึ่งศูนย์หกว่ามันปีปีใดลูกที่มันออกสองรอบปีกายบ่
เออ
เป็นมันออก
เออว่า
ปีกายปี
สองรอบ
ว่า
ก้อนนี่
สามรอบนี่
สิกลับบ่ได้หนึ่งศูนย์หกมันก็มีแต่หนึ่งหกศูนย์ไหม
ปี ปีหกหาเลขออก
เขียนสามเทียก็ได้แต่หนึ่งหกศูนย์เทียละ
อืม
หนึ่ง
สามสิบบาทไหมถือโต๊ดมันเลยเป็นเก้าสิบบาท
จ้า อืมป้า
นะ
สองตัวอีก
สุดยอดฝันดีหลีพี่น้อง
เออ
อ้าวงวดนี้
บัดนี้เลยว่ามันสิเข้าพ่อสอเกิด
งวด
งวด
มันสิออกเลขบ้านตัวนี้
นี้กับทางฝันว่าเพิ่นให้เอาเงินไปซื้อเนื้อสามร้อยเนาะลุงเฮงก็เลยพาลงศูนย์สามสามศูนย์ตัวเพิ่มนะ
ครับเป็นตัวเพิ่ม เพราะว่าคันเฮาเบิ่งดีๆแล้วก็ตัวเลขเพิ่นสิบ่หลายนะครับมีแค่สี่คู่
อืม
เฮาเขียนกลับ
นะครับเขียนกลับให้ความมันก็เลยคือหลายนะครับ
ข่อยเลยว่าขันเอา ขันจังซี่ไหมขันเอาเงินมาให้กับเอาหยังมาให้มันสิบ่ออกบ้านเลขที่เฮาติบ่เพราะว่าเก้าศูนย์วันนี้เขาว่าบ่มามันตายเด้ มันอาจสิปีนมากับเลขบ้านเฮาอีกเด้ เพราะว่าเนื้อกับเงินมันเกิดอยู่บนเลขบ้านเฮาเลขบ้าน
เอาเอามาใหายอยู่นี่บ่
พอสอเกิดมันออกแล้วแม่เอามาเงี้ยนเอานี่เราเงินแม่ เงินเก่ามาอยู่เฮียนนี่เรา
บ่ค่ะ
มาเอาใส่มืออยู่เฮียนพี่เด้ เฮียนเจ้าของนี่ล่ะ
แล้วเนื้อเดี๋ยวไปเอาอยู่ไส
เนื้อเขาก็เอาเงินมาให้อยู่นี่ล่ะให้ไปซื้อเอา
เอาเงินมาให้อยู่เฮียนนะครับไปซื้อเนื้อ
เอาเงินมาให้อยู่เฮียนว่าให้ไปซื้อเอาเนื้อเด้อ
อ๋อแม่กำลังจะบอกว่าให้กันเลขบ้านน้ำแน่หนึ่งหกศูนย์โอเค
เออหามันไป เพราะว่าพ่อสอเกิดเฮามันออกแล้วมันบ่เอามาเต็มมือแล้วเขาก็เลยว่าเอาเงินสามร้อยเนี่ยเอาไปซื้อเนี่ยมันได้เด้อ
อืม
อืม
จกลงไปเอาคือแกว่ามีเงินสามร้อย
มันสิมาอีกอยู่บ่ฮะหกศูนย์
ยังว่า
ก็บ่แน่
ห้าเทียมันเป็น
อืม
เพราะว่าพ่อสอเกิดมันก็ออกแล้วแม่ คันว่าเอา
เลขบ้านหนึ่งหกศูนย์เนาะครับเนาะ
เลขบ้าน
คันเอากวางใส่มือนี่มันสิออกพ่อสอเกิดอยู่ติดกันนี่
เอามาให้อยู่บ้านเพิ่นเลยว่าเลขบ้านกะกันกันเพื่อเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งพี่น้องโอ
อืม เพราะว่าเก้าศูนย์มันก็ออกไปว่า
้
เขียนตัวน้อยๆไว้
หันแม่
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็สิลงไปนี่บางบางครั้งบางคราวนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามคือบ่ถามเลขบ้านเพิ่นแน่จังซี่นะครับ
เพิ่นจังบ่ได้คอมเมนต์มาถามเฮาเนาะ
ครับ
เพราะว่าเอามาให้อยู่เฮียนแล้ว
อันนี้ก็ผู้ใดมักตัวใดก็เจ้าให้จัดตามที่เจ้าของมักนะครับเด้อ
แล้วเงินเฮาก็ได้แล้วเฮาหังบ่ทันได้ไปซื้อแม่ผัวมาปลูกก่อนอยู่นี่
อืมอืมอืม
อืม
เอาไปซื้อให้ได้เด้อเงินสามร้อยเนี่ยนี่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าเออสิไปซื้อให้ได้อยู่ใส่ถุงไว้พอดีเงินบัตร
ครับ บางบางคน
แต่ว่าบ่ได้ไปบัดผัวมันปลูกก่อนบัด
บางคนเพิ่นก็มักเลขบ้านบางคนก็มักเลขอายุบางคน
อืม
อืม
ก็มัก
เพิ่นสิ
เลขในความฝัน
พิจารณาเอาดอกเนาะ
ครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
คันว่าสิให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันก็ออกไปแล้วแม่พศเกิด
ค่ะค่ะอ้าวขอบคุณแม่หลุยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะ
ครับโชคๆกันหมานเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีคร
ถือน้ำอีก
สวัสั
บสวัสดี
โลดเอฟซี
ดีค่
ครับ
ก็ได้
ะ